ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องทำง่ายให้ยากครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ การเชื่อมอาร์กอนนะครับ วันนี้ก็เอาตู้ออกมา warm นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับ เพราะว่ามันมีปัญหามารอบนึงแล้วนะครับ ก็คือ เวลา trigger แล้วนะครับ trig ที่ไกเนี่ยครับ trig แล้วปุ๊บมันไม่ยอมตัดแก๊สนะครับ แก๊สมันออกตลอดนะครับ อันนี้ก็เอาไป ซ่อมแล้วครับ รอบนึงนะครับ ก็จำไม่ได้นะครับว่าเป็นที่อะไรนะครับ เพราะนานแล้ว ก็คือของซื้อมาแล้วก็คงต้องออก warm นะครับ ออกใช้งานบ้างนะครับ เพราะว่า เก็บไว้ก็มันก็จะเริ่มเสื่อมนะครับ ผมจำไม่ได้นะครับว่าเปลี่ยนอะไรไปครับ อันนี้ก็ มาพูดกันถึงเรื่องอการเชื่อมอาร์กอนนะครับ แชร์ประสบการณ์นะครับ เวลาเราเชื่อมแล้ว มีสะเก็ดไฟหรือว่ามีการระเบิดที่บ่อหลอมละลายนะครับ ก็เกิดจากอะไรรู้ไหมครับ เครื่องของท่านไม่ได้มีปัญหานะครับ แต่ว่าเกิดจากชิ้นงานของท่านนะครับ ไม่สะอาดนะครับ เป็นสนิมนะครับ เวลาเราเชื่อมไปมันก็จะมีสะเก็ดไฟแล้วก็มีการระเบิดนะครับ ที่ บ่อหลอมละลายนะครับ ดังเปี้ยเปี้ยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เก่งเชื่อมอาร์กอนนะครับ แต่ว่า อยากจะลองเชื่อมเป็นนะครับ ผมก็ มาลองเชื่อมดูนะครับ มันก็มีเสียง ระเบิดนะครับ ที่บ่อหลอมละลายนะครับ แล้วก็มีสะเก็ดไฟขึ้นนะครับ ก็เลย มีคำถามว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันเชื่อมไม่นิ่มเลยนะครับ ผมก็เลย นึกขึ้นได้ว่าอ๋อชิ้นงานเรามันอาจจะเป็นสนิมนะครับ ไม่สะอาดนะครับ ผมก็เลยไปลองเอาชิ้นงานใหม่มานะครับ แล้วก็ ตะไบนะครับ ตะไบให้เห็นเนื้อเหล็กอย่างนี้ครับทำความสะอาดให้เรียบนะครับ แล้วก็ลองเชื่อมดูนะครับ ก็คือไม่มี เสียงระเบิดจากบ่อหลอมลายนะครับ แล้วก็เชื่อมได้ปกติเสียงนิ่มปกตินะครับ อันนี้ก็แชร์เป็นประสบการณ์นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เพราะว่าผมก็มือใหม่ ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญทางเรื่องการเชื่อมอาร์กอนนะครับ นี่คือซื้อมาลองเชื่อมดูนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอจบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ใครมีคอมเมนต์อะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาแนะนำกันได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ